อย่างที่อาจารย์บอกไปว่าตำแหน่งในส่วนของรัฐมนตรีเนี่ยนะคะไม่ว่าจะประจำกระทรวงไหนก็ตามแต่เนี่ยนะคะไม่ใช่ว่าจะหากันได้ง่ายๆอย่างรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก่อนที่จะมาเป็นท่านอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์ก็มีการคาดการณ์ว่าคนนั้นคนนี้คนนู้นใช่ไหมคะและท้ายที่สุดแล้วจึงมาเป็นท่าน
คือกรณีคุณอาคมตอนที่มารับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนี่ย
ค่ะ
ผมคิดว่าตอนแรก ไม่ใช่ first choice ของท่านนายก เพราะจริงๆก็คือว่าฟังแล้วก็คือตัวคุณอาคมเองก็คงไม่อยากทำเท่าไหร่นะอยากจะพักแล้วเพราะเป็นรัฐมนตรีช่วยกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมมาตั้ง5
ค่ะ
ปีแล้ว
ค่ะ
แล้วก็วัยก็เกษียณแล้วอะไรเงี้ยก็คงจะอยากจะอยู่บ้านเฉยๆคราวนี้มันก็เกิดปัญหาเรื่องคุณปรีดีดาวฉาย
ค่ะ
นั้นการควานกันไปควานกันมามันหาคนไม่ได้ใช่ไหมผมว่าคุณประยุทธ์ก็คงต้องไปขอร้องคุณอาคมให้มาช่วยกัน
และท้ายที่สุดท่านอาคม
พอรับมาช่วยปั๊บเนี่ยนะแน่นอนในช่วง4 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย เสียงตอบรับก็เป็นไปในทางโพสิทีฟ
ค่ะ
แต่ว่างานมันค่อนข้างหนักนี่ผมไม่รู้ว่าต้นสายปลายเหตุมันมาจากอะไรในแง่ว่าคล้ายๆกับ
มีกระแสข่าวว่าท่านถอดใจจากการทำงาน
ว่า ถอดใจอย่างเงี้ย ผมไม่คิดว่า รัฐมนตรีอาคมนี่มีการถอดใจอะไรนะ
คงน่าจะสืบเนื่องมาจากอันนี้นะคะอาจารย์คะคือท่านอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์เนี่ยท่านลงไปดูงานที่สถานีกลางบางซื่อ แล้วปรากฏก็คือท่านไปดูงานเกี่ยวกับแผนก่อสร้างรถไฟฟ้าทีเนี้ย แต่เดิมท่านเคยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมอยู่ไงคะ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
คนก็เลยไปโยงว่าเอ๊ะท่านไม่อยากทำงานเกี่ยวกับกระทรวงการคลังหรือเปล่า
โอ้ไม่น่าหรอกเพราะว่าต้องเข้าใจนะว่ารถไฟฟ้าสายสีแดงเอ่ย
ค่ะ
สถานีกลางบางซื่อเอ่ยเนี่ย เงินส่วนใหญ่เนี่ย มันเป็นเงินที่กระทรวงการคลังไปกู้มาให้การรถไฟแห่งประเทศไทย
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยไปกู้จากใจกล้ามากู้จากรัฐบาลญี่ปุ่นมาอันนี้คนกู้เนี่ยคือสำนักบริหารหนี้
ค่ะ
สาธารณะ
ค่ะ
สังกัดในกระทรวงการคลัง
และท่านเองก็เป็นเจ้ากระทรวงนี้ด้วย
แกก็คงจะต้องอยากไปติดตามความคืบหน้าไปดูในฐานะเจ้าหนี้ว่าเรื่องมันไปถึงไหนอะไรยังไงอย่างนั้นมั้ง
ท่านก็เลยย้ำชัดใช่ค่ะท่านก็บอกประมาณนั้นและท่านก็บอกว่าไม่มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเมืองเลยแล้วก็ย้ำว่าไม่ได้ถอดใจต่อการทำงานในฐานะของเจ้ากระทรวงการคลัง
คือถ้าเกิดท่านตรีอาคมถอดใจนี่ก็ยากแล้วล่ะหาคนมายากแล้วล่ะนะ
<laughs> ในวิกฤตเศรษฐกิจแบบนี้
ขนาดว่าไม่มีแรงเสียดทานนะ
ค่ะ
แล้วที่สำคัญก็คือว่าเป็นสายตรงของคุณประยุทธ์ด้วย
ค่ะ
นะอาจจะมีการกดดันเรื่องการของงบประมาณเรื่องการไปล็อบบี้อะไรพวกนี้มันมีอันนี้มันแน่นอนอยู่แล้วล่ะมันไม่เป็นเรื่องที่ปฏิเสธไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่ามันไม่ถึงทำมันไม่ถึงก็ทำให้ต้องแบบว่าถอดใจอะไรอย่างนั้นหรอก
อื
เพราะทุกคนก็คิดว่าเวลาเจอเศรษฐกิจไม่ดี
ม ค่ะ
ทุกคนก็คิดว่า ยังไงก็ต้องเอาเงินของรัฐบาลมาอุด ใช่ไหมทุกกระทรวงก็ไม่มีเงินของตัวเองนี่
ค่ะใช่ค่ะ ถูกต้อง
ต้องมาของงบมันก็ต้องมาเวียรัฐมนตรีคลังนี่แหละ
ค่ะ
อันนี้ก็เรื่อง